ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ระยองใกล้ๆบ้านอู่ช่างตั้มนี่แหละครับ ก็อยู่ที่หัวชวดหนองบัวเนาะ ตัวนี้พ่วงข้างสีน้ำเงินติดกับ Honda Dream Super Cub นะครับ พ่วงข้างตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,000 นะครับ 14,000 ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับ แต่ถ้าในเขตระยองส่งพร้อมติดตั้งฟรีนะครับ ตามมาดูเลยนะครับว่ามีส่วนประกอบตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นมีเบาะพิงด้านหลังด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งคนขับก็มีให้นะครับ เอาไว้พิงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีประตูปิดเปิดด้วยนะครับ ปิดเปิดได้นะครับ ตามมาก็จะมีไฟหน้าให้ไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ ตัวราคา 14,000 ตัวนี้จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับล้อซี่ลวดนะครับ เป็นล้อซี่ลวดไม่ใช่ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อซี่ลวดประมาณนี้นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ดุมใหม่ขอบใหม่ของใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตามมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆตัว 16,000 นะครับ เพียงแต่ว่าตัว 16,000 กับตัวโครงพ่วงจะได้2สี แต่ตัวนี้ 14,000 จะได้สีเดียวนะครับ จะเป็นตะแกรงแบบนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าหลัง เก็บสำหรับน้องหมาน้องแมวพาไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีที่กุญแจล็อกด้วยกันขโมยได้สบายเลยนะครับ ไม่มีใครเอาไปได้ง่าย ๆนะครับใส่กุญแจนะครับ ส่วนผีเสื้อ 3 ตัวนี้นะครับ จะเป็น character ของ พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ถ้าไม่มีผีเสื้อไม่ใช่พ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ของก๊อปแน่นอนนะครับ ต้องมี 3 ตัวใหญ่ 1 เล็ก 2นะครับ ผีเสื้อด้านหลังนะครับ ตัวนี้คุณลูกค้าขอสีน้ำเงินนะครับ ลายดอก ก็สวยครับสวยสวยสวยเข้ากันเลยนะครับ กับสีน้ำเงินนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับจะเป็นพ่วงข้างช่างตั้ม Facebook นะครับYouTube ก็พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยนะครับ TikTok ก็พิมพ์เข้าไปเหมือนกันเป็นภาษาไทยพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางGoogle นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเห็นแน่นอนนะครับ ฝาก สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างตั้มนิดนึงนะครับ ครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ